ครับก็สวัสดีครับวันนี้ทางเพจน้ำนายออปชั่นนะครับก็พบกับผมอีกแล้วนะครับนัดเนาะแล้วก็จะปั้นเงินนะครับจาก ยี่สิบ เหรียญนะครับไป หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ แต่การปั้นไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับติดตามชมได้เลยนะครับก็จะมีการสอนทุกออเดอร์นะครับ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับคลิปนี้คือคลิปอัดไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ โอ ดี ซี เนาะผมก็จะใส่เสียงลงไปนะครับเพื่อเป็นการสอนเข้าออเดอร์ด้วยนะครับเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็จะเทรดไปด้วยนะครับแล้วเราก็เสร็จปุ๊บเราก็จะถอนสดถอนทันทีเลยนะครับโอเคเนาะ ไม้แรกที่ผมเข้าไปเนี่ยก็คือว่า มันเป็นเทรนลงนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆเป็นเทรนลงนะครับ ที่ผมกดเพิ่มอีกกราฟเนี่ยคือผมก็จะกด put อีกทีนึงนะครับเนื่องจากว่าคิดว่าแล้วว่าเฮ้ยแท่งนี้อาจจะแพ้แน่นอนเลย แต่มันชนะไปแค่จุดหนึ่งนะครับก็ยังดีนะครับที่ชนะเนาะ โอเคนะครับแท่งนี้ก็ชนะไปเนื่องจากเป็นเทรนลงนะครับแล้ว มันเกิดการพักตัวนะครับสังเกตโดจิเนาะเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับสังเกตโดจิปุ๊บก็คือบอกถึงการพักตัวนะครับ โอเคแท่งนี้ผมกดพุทลงมาต่อเลยนะครับเนื่องจากว่า เป็นเทรนลงเหมือนเดิมนะครับเทรนลง แล้วมันยังมีแรงลงอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น อ่าเป็นปกติเนี่ยวันปกติก็คือว่าถ้าถ้า เอส พี ห้ากำลังจะตั้งอย่างเงี้ย กำลังจะเป็นแนวนอนถูกไหมครับเราจะไม่เข้าแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะเป็นไซด์เวย์ก็เป็นได้นะครับ โอเค จะชนะไหมเนาะหมายนี้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับเนาะ อีกห้าวิครับ อ้าวชนะเนาะตอนแรกผมก็จะซื้อต่อเลยนะครับจะซื้อพุทต่อลงมาเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นเทรนลงเนาะโอเค ออเดอร์ถัดไปเลยนะครับก็คือเป็นคู่เงินของอ่า เดี๋ยวก่อนนะเป็นคู่เงินของ ยู เอส ดี ซี เอส เอฟ นะครับ อันนี้ผมก็จะกดคอขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าแท่งก่อนหน้าเนี้ยมันกินแท่งแดงสองแท่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้เนาะ แล้วผมก็จะทำการกดคอแล้วนะครับก็คือว่ารอมันย่อแล้วผมก็กดขึ้นไปนะครับเนาะเป็นการ follow trend ขึ้นไปนะครับ โอเค นี่ก็ขึ้นแรงเลยนะครับ เนื่องจากว่าไปเป็นเทรนขึ้นเนาะ ถ้าวัน โอ ดี ซี เนี่ย ก็คือว่าแนะนำนะครับให้ตามเทรนเป็นหลักนะครับเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มี ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เหรียญแล้วนะครับ ถ้าออเดอร์นี้ชนะก็น่าจะเป็น ยี่สิบสาม ประมาณนะครับ อ๋อ ยี่สิบห้า เหรียญเนาะ โอเคนะครับ แท่งนี้ที่ผมกดคอขึ้นไปก็ง่ายๆเลยนะครับ ตามเทรนนะครับ แล้วก็กินกินสองแท่งแดงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปสักครู่นึงครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการรอนิดนึงเนาะ โอเคนะครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยครับ ก็คือว่าเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วถูกไหมครับ เราวินไปแล้วเนาะ แล้วแท่งนี้เป็นแท่งแดง เราก็จะกดคอขึ้นไปต่อเลยครับ เนื่องจากว่าแท่งแดงเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันลงไม่สุดนะครับ ผมคิดอย่างนั้นเนาะ มันลงมาไม่เยอะนะครับ แล้วมันก็ไม่ทะลุเส้น เอส เอ ห้า ด้วย ผมก็เลยคิดในใจว่า อืม มันน่าจะขึ้นนะ นะครับ มันน่าจะโดนเส้น เอส เอ ห้า แล้วมันก็เด้งขึ้นไปต่อนะครับ เนื่องจากว่าเส้น เอส เอ ห้า เนี่ย เป็นเส้นแนวรับแนวต้านที่เคลื่อนไหวได้นะครับ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าสังเกตเนี่ย ถ้าโดนเส้น เอส เอ ห้า เมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะมีปฏิกิริยาถูกไหมครับ โอเคเนาะ เหมือนแท่งก่อนหน้านี้ ถ้าเราเข้ากดคอขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะแพ้ก็ได้เนาะ เนื่องจากว่าเป็นเป็นแท่งพักตัวนะครับเนาะ โอเค แล้วก็วินไปนะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณ ยี่สิบเจ็ด เหรียญแล้วนะครับ จาก ยี่สิบ นะครับ โอเค เราก็มาต่อออเดอร์ถัดไปเลยครับ โอเคนะครับ ถ้าออเดอร์นี้ผมก็จะกด put ลงมานะครับ ไม้นี้คือผมจะกด all in เลยนะครับ เนื่องจากว่าอะไรนะครับ คุณเห็นค้อนไหมครับ เดี๋ยวผมจะวงมาให้เนาะ เนี่ยค้อนตัวนี้แหละครับ ค้อนตัวนี้มันทำครับ มันทำ มันทำอะไร มันมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ถ้าสังเกตดูดีนะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นแนวรับนะครับ แล้วค้อนเนี่ยมันทะลุแนวรับมาเรียบร้อยแล้ว มันเกิดการขึ้นไปแล้วมันก็ลงมานะครับ เนื่องจากว่าแรงขายมากระทำนั่นเองเนาะ เมื่อแรงขายมากระทำปุ๊บ มันก็จะสามารถ มันก็จะสามารถส่งกราฟลงมาได้นะครับ ผมก็เลยมั่นใจอยู่นิดนึงว่าโอเค ทางนี้น่าจะลงแล้วแหละ เนาะ ก็รอดูนะครับ โอเคจะ win หรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับ win นะครับตอนนี้เราก็มี ห้าสิบสี่จุดสี่หนึ่ง แล้วนะครับ โอเคออเดอร์นี้ก็ basic มากนะครับเนาะ ผมก็โพสต์อยู่บ่อยนะครับใน YouTube ไปติดตามชมกันได้เนาะ โอเคนะครับออเดอร์นี้ เป็นแบบคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยครับ โอเค ผมก็จะกด all in เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้คืออ่ามันเป็นเทรนลงถูกไหมครับแต่อันนี้เป็นเทรนขึ้นเนาะเทรนขึ้น เรารอมันย่อแล้วเราก็กดคอขึ้นไปนะครับ แต่จังหวะนี้ อาจจะเสียวนิดนึงนะครับไปดูกันเนาะว่าเสียวยังไงนะครับ จะสังเกตว่า มันจะมี doji นะครับเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้เนาะนี่ doji ตรงเนี้ย มันก็จะ ยังไงอ่ะมี doji ปุ๊บแล้วบไอก่อนนะ doji ตั้งเส้น กราฟจะส่งขึ้นนะครับ จะส่งขึ้นไปไปไปตามเทรนเนาะ ผมขอเข้าไปดูที่ห้าวิหน่อยแล้วกันเนาะว่าเอ้ยมันจะชนะหรือเปล่านะครับเราจะล้างพอร์ตไหม นะครับ โอเคเนาะ โอ ที ซี วันอาทิตย์นี่คือไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะครับคือประมาณว่า เฮ้ยเราจะแพ้แล้วนะแต่อีกห้าวิสุดท้ายเนี่ยเราชนะ ขึ้นมานะครับ ครับก็โอเคนะครับก็มาที่การถอนกันเลยนะครับไปที่ธนาคารกสิกรไทยเนาะ ผมก็ใส่ไปแล้วครับชื่อบัญชีนะครับก็เป็นชื่อจริงนะครับ ชื่อจริงของเรานะครับเป็นตัวเต็มตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วกดถอนทั้งหมดเลย โอเคถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วไปดูที่ประวัติยอดคงเหลือของเราครับ ก็คือว่าจะให้ดูว่าผมไม่มีการฝากไปใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นไหมครับฝากไปแล้วแล้วก็ถอนทันทีนะครับ ฝากไปเมื่อบ่ายนิดๆเองนะครับแล้วก็ถอนบ่ายสองเนาะ โอเคยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ